มงเอสำนีฮอระอ้าวสวัสดีทุกคนครับไก่หัวหน้าแควข้อมาเราได้แชร์กับเตียนะพรอกโมนะก็นั่นละแควหดงก็แกก็ก้าวเราได้แกงเดินเฉียมากับเนี่ยเลยเนี่ยช่วยจ้ะ หดงก็แกก็ก้าวนะปลาแห้งกับมะเขือครับมะเขือเปราะนะ แกงแบบแกงเผ็ดครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับอ่าหัวไชเท้าดองกับหมูสามชั้น ผัดครับนะปะเมียฮะแน่เชียแล้วก็บ้านรายก็ชุ่มกลอยปวดเท้าเราตะเนี่ยก็แควดงกับแกก็เก่านะแบบทรายเนี่ยได้งอหน้ากว่าตีอนาพรอกโมนะกายตาตาติกลึงเชียนก็มูจอนะนุกแล้วกูเชียตีผันเดอหลายเดอแฉก็มูมาตาเราตาเลยเป็นสมหอดก็ตั้งเกาหนกนกแล้วนะงอนาชีปอนก็ตอบละนงกละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆมาครับ เชียร์มีนเอาแกลนะ เนี่ย ข้อมากระเดินเลย ฮะดงละกล่าวกลายเหลาอันมูกแป้ละกี่ตายได้จะได้เราละ เดินเชียก็แกกูเก่านะแกกุนเชียดนะเป็นปลาอินทรีแห้งนะครับเนี่ย ไม่ตุตุตุดมากะ กลับพาวินง เดี๋ยวเจ็บจับนะดงแกล อืม เกล็ดค่ะ ตามไม้ด้วยหนกด้วย เนี่ยผัดแก่แล้วนะ กลับ คำโตๆ-ဂၟံက်ဒုတ်တ်រត់តោនោះ อืม อืม ชุนแกะมวนเขาเราจะทุบไปเดิมหมดแล้ว แต่จับ ปลาไม่เค็มมากครับอร่อยเลย อืม ร้อน เปล่าแล้ว อืม ตามมานับโมแต่หมอกกันหมอกกัน นี่ปลาอินทรีแห้งนะครับ แกะกุนเชียดนะแล้วก็ทำแบบหมนแกะไม่ซอสแล้วละ อืม ขอ เชื่อแน่บ้านรายแล้วละ หัวไชเท้าดองกับหมูสามชั้นครับมา ผัดใส่ขมิ้นนะครับ กละ นี่ก็เก่งเฉียมกับเราแล้วใบได้หแหน่นะ แน่จามลองคอมองเนี่ย กละ อืม กรอบ มอดคือกรอบแล้วดิ จึงเลยแปมซะ จึงเลยก็เอ้ยเนี่ยมันอ่อนเนี่ยเดี๋ยวใบได้ก็ได้เพียงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวปากมากุ้ยแต่กันแล้ว อืมครับ อืม อร่อยมาก ก็เดี๋ยวจะพิมพ์ตัดปัญหาแล้วกันนะ ก็ คำโตๆ หมอกโตๆ แล้วตาม อืม ลงแล้วกลับไปพวกน้ำซอสมาแล้วเก็บเม็ดมาแล้ว เกล็ดนะ อืม อันนี้ก็แน่เหรอกูจุดปลอยปลจุดชิดปลอยเต้นใหม่แล้วแต่ก็ง่ายเจียกับนะ แต่ อืม ซึ่งตัวตาเปิงแล้วกระดาษตามแล้วนะ ต่อไปตาสีดิบขนาดเฉย กละ บานรายก็เพียงกลอยปวดทับแล้วครับ เฉยๆแล้ว อร่อยมากครับเพื่อนๆลองผัดดูนะครับ หัวไชเท้าดองกับหมูสามชั้นครับ เนาะบาน บานรายเพียงกลอยปวดทับให้แน่จำหน่อยนะ ข้อมากัน นี่ก็ให้แน่เลยปุตีถึงเชียงกับหมูเจาะนะมาครับ <laughs> มากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆมาครับคำโตโต้หมอกตุ๊ดตุ๊ด อืม แกะ ดง ปลอนะดาบพระก็ ไม่แควได้ได้ก็ปลออุปไปนะ ของ เพียวในไซมากอะชนแก่นะ อืม อืม โด่งแล้วล่ะ แก่แล้วล่ะคำโตโตหมอกโตโตดาดาตาม อืม ข้อมันก็กรอกครับ งูปล่อยเหมือนกับใหม่ อืม เนี่ยแตะเด็กแกะอันนี้หางเขาครับ ก็ nó nào cả mà sai cái nhạ lên hôm nay sao nhạ lên hôm nay ai chết đấy tới họ cái nằm mua ngồi lại hả rồi mình ngồi này ông thì xếp lắm này này đồng ก็ตา อืม งอกันเปิดมากับปั๊มสายแล้ว ก็ถ่ายก็ คำโตๆ หมอกโตๆแต่ละตานุ่ง อืม ข้อเหล่าวันนะ อร่อยมาก เสียมาแล้วข้อ